สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล Thai League บี วาย ดี ซี Lion ซิก ลีก หนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ ในส่วนของการบรรยายวันนี้ครับก็มีคุณปิยพงศ์โพธินาคและผมโยธินอาริกเลอร์เป็นทีมผู้บรรยายนะครับ เกมเริ่มครับ เป็นบุรีรัมย์ครับที่เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน
แพ้ไปเพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับจากสิบห้านัดครับชนะไปถึงสิบสองแล้วก็เสมอหนึ่ง
ครับ เอาครับบอลยาวมาบิสโซลี่ดูดบอลลงได้สวยเอาครับบิสโซลี่ซ้ายหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่สามสิบเจ็ด
โอ้โห
โกมิสไหลเข้ามาอีซ่าเปิดต่อมาจังหวะนี้ไบโยเปิดติดแล้วก็หลุดเข้ามาเบนเดวิดโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเบนจามินเจมส์เดวิดนาทีที่ห้าสิบสาม
โอ้โห
ปีเตอร์ซู วางลูกนี้บิโซลี่เกี่ยวติดบิโซลี่แต่งแต่งแล้วยิง สองหนึ่ง
โอ้โห
ครับโอ้โหนาทีที่ห้าสิบห้า ฝากบอลสั้นๆทำชิ่งกับโรเบิร์ต กลับมาตั้งพรรษาให้สุภชัยโอ้โหข้ามหลอกได้สวยหลุดเข้าไปในกรอบสุภชัย โอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับสุภชัยใจเด็ดนาทีที่หกสิบสี่ โอ้โหบุรีรัมย์หนีห่างไปแล้วครับ สามหนึ่ง เก็บได้ ทำชิงต่อไป ปีเตอร์หลุดเข้าไปและเลือกเลือกไหนไหลเข้ามาบิโซลี่
โอ้โห
แฮตทริกครับโอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งครับ ปีเตอร์ซู เปิดยาวๆขึ้นไป จิรวัตรเอาออกมาพลาดและจังหวะนี้สุพนัทเหมือนตาโอ้โหเรียบร้อยครับ
เอา โอ้โห
และพุทธศิลป์ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะมารัวยิงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับในครึ่งเวลาหลังก็เอาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ไปนะครับ ห้าหนึ่ง เวลาของการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ